สาม สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBlackTime ครับ สำหรับเรื่องราวหลอนลี้ลับตำนานความเชื่อที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งครับ มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวบ้านร้างหลอนๆที่เขานั้นไปได้ยินได้ฟังมาตอนไปเที่ยวทางภาคอีสานครับ เป็นเรื่องราวของหมู่บ้านใกล้ๆกับที่ที่เขาไปมานั้น ที่เป็นหมู่บ้านร้างที่ไม่มีใครนั้นกล้าย่างกายเข้าไป เรื่องราวเรื่องนี้นั้นจะเป็นยังไง จะหลอนจะน่ากลัวแค่ไหน เราจะมาเล่าให้ฟังใน อี พี นี้ครับสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้นั้นได้ยินได้ฟังมาจากคุณเคครับ เป็นเพื่อนคนหนึ่งมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวบ้านร้างสุดหลอนที่อยู่ทางภาคอีสานครับ ซึ่งเขานั้นก็ได้รับฟังมาจากคนในพื้นที่แถวนั้น ถึงเรื่องราวความเป็นมาและความน่ากลัวของสถานที่แห่งนี้ครับ โดยเคนั้นเล่าให้ฟังว่า เคนั้นได้มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวที่จังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคอีสานครับโดยไม่มีการจองที่พักหรืออะไรไปเลยครับ เพราะเขาคิดว่ามีรุ่นพี่ที่รู้จักกันอยู่แถวนั้นอยู่แล้ว จึงกะจะไปนอนค้างบ้านรุ่นพี่คนนั้นครับ และกะจะไปเยี่ยมแกด้วย โดยไปพักเป็นบ้านรุ่นพี่สมัยมหาวิทยาลัยที่เรียนจบแล้วครับ แล้วก็กลับมาดูแลธุรกิจที่โรงสีข้าวที่บ้านเกิด เพราะเคนั้นไม่ได้เจอกับรุ่นพี่คนนี้มานานมากแล้วครับเมื่อไปถึงบ้านแก เคนั้นก็จัดเก็บข้าวของเข้าที่เรียบร้อย ทั้งคู่นั้นก็ไปนั่งจิบเบียร์กันในตอนเย็นๆ ประมาณหกโมงเย็นเห็นจะได้ครับ จนจิบกันไปนั่งคุยกันไปจนเวลาก็ล่วงเลยไปถึงประมาณสี่ทุ่มกว่าๆครับ พี่แกนั้นก็พูดถึงเรื่องบ้านร้างท้ายหมู่บ้านให้เคได้ฟังครับ เคนั้นก็สนใจเรื่องลี้ลับอะไรประมาณนี้อยู่แล้ว เขานั้นก็เลยให้รุ่นพี่นั้นเล่าให้ฟังครับ โดยพี่คนนั้นเล่าให้เคฟังว่าเมื่อก่อนนั้นพื้นที่ตรงนั้นไม่ใช่เป็นท้ายหมู่บ้านอย่างที่เห็นในทุกวันนี้ครับ แต่มันเป็นใจกลางหมู่บ้านเลย และเป็นที่ที่ผู้คนนั้นจับจองเป็นเจ้าของพื้นที่ทำเลทองกันทั้งนั้นครับ ถ้าไม่ได้มีโศกนาฏกรรมบางอย่างเกิดขึ้น ความรกร้างเหมือนในทุกวันนี้ก็จะไม่มีให้เห็นเลยครับเคได้ฟังแบบนั้นก็เกาหัวงงๆว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไง เลยรีบให้รุ่นพี่นั้นเล่าให้ฟังต่อเลยครับ โดยบ้านร้างหลังใหญ่นั้น แต่ก่อนเคยเป็นบ้านของ แต่ก่อนเคยมีเจ้าของเป็นถึงผู้ว่าราชการจังหวัดครับ เขาว่ากันว่าท่านนี้มีภรรยาหลายคนครับ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้น ภรรยาทุกคนนั้นอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกันทั้งนั้นครับ จึงไม่พ้นเรื่องราวที่จะมีการตบตีอิจฉาริษยากันให้ปวดหัวกันแทบทุกวันเลยครับ จนอยู่มาวันหนึ่ง ภรรยาคนแรกนั้นก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยครับ ทิ้งไว้เพียงจดหมายเนื้อหายาวเหยียด คลุมเครือ ไม่บอกว่าจะไปไหน มีแต่รำพึงรำพันว่าสามีนั้นไม่เคยรักตนเลย เลยขอหนีไปตายเอาดาบหน้าจะดีกว่าครับ เลยขอหนีไปตายเอาดาบหน้า ดีกว่าต้องทุกข์ทนกับคนที่ไม่ได้รักอย่างทรมานครับ จนกระทั่งเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปเกือบหนึ่งอาทิตย์ครับ คนรับใช้ก็ได้ปล่อยหมาของภรรยาคนแรกที่หายไปนั้น ให้ออกจากกรงหลังจากที่ถูกภรรยา หลังจากที่ถูกภรรยารองนั้นสั่งให้ขังเอาไว้ เนื่องจากมันเอาแต่เห่าหอนทั้งวันทั้งคืนไม่ยอมหยุดครับ เจ้าสุนัขพันธุ์ไทยลักษณะดีสีครีม ตัวนั้นเมื่อถูกปล่อยเป็นอิสระก็วิ่งสุดฝีเท้าไปหยุดที่สวนหลังเรือนดอกไม้ครับ ก่อนจะใช้ขาหน้านั้นขุดตะกุยดินเอาเป็นเอาตาย คนใช้นั้นก็วิ่งตามไปดูติดๆครับ ถึงกับต้องผงะ และเผลอยกมือปิดจมูกเลยทันทีครับ เพราะเนื่องจากมีกลิ่นเหม็นนั้นอย่างรุนแรงในที่ตรงนั้นครับ เธอนั้นเลยชะโงกไปอยู่ เธอนั้นเลยชะโงกไปดูในหลุม ก่อนจะส่งเสียงกรี๊ดดังสนั่นจนคนในบ้านนั้นได้ยินแล้วก็แห่มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับ สิ่งที่ทุกคนเห็นนั้นก็คือซากศพที่ยังไม่เน่าเปื่อยมากครับ พอจะมีเค้าโครงว่าเป็นร่างของใคร ท่านผู้ว่าที่ตามมาดูด้วยนั้นถึงกับผงะครับ เมื่อเห็นว่าในหลุมนั้น คือร่างของภรรยาคนแรกที่คิดว่าเขาหนีไปอยู่ที่อื่นแล้ว แต่ทำไมได้กลายมาเป็นศพอยู่ในหลุมแห่งนี้ เรื่องนี้ก็กลายเป็นข่าวใหญ่ในจังหวัดแห่งนั้นเลยครับ ไม่มีใครรู้ว่าบทสรุปเรื่องนี้จะเป็นยังไง และใครจะเป็นคนฆาตกรรมภรรยาคนแรกของท่านผู้ว่า แต่รู้ว่าหลังจากนั้นไม่นาน ผู้ว่านั้นก็ล้มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ แล้วก็เสียชีวิตลงภายในเวลาไม่กี่เดือนครับ ส่วนภรรยาคนอื่นนั้นก็ฟ้องร้องแย่งสมบัติกันวุ่นวาย จนไปถึงขั้นจ้างวานฆ่ากันให้ตายเลยครับ และเหลืออยู่คนสุดท้ายก็ไม่สามารถอยู่บ้านหลังนี้ได้โดยไม่ทราบสาเหตุครับ แต่ชาวบ้านนั้นยังล่ำลือกันว่าที่ภรรยาคนที่เหลืออยู่นั้นอยู่ในบ้านหลังนี้ไม่ได้ก็เพราะว่าได้พบเจอกับวิญญาณของภรรยาคนแรกนั้นออกมาบอกว่าที่บ้านหลังนี้คือบ้านของเธอ ไล่ให้ภรรยาคนอื่นนั้นออกไป จนไม่มีใครกล้าอยู่ในบ้านหลังนี้ครับจนทำให้เกิดกลายเป็นบ้านร้างจนถึงที่สุดครับ และวันดีคืนดี ชาวบ้านนั้นก็พากันหนีหายครับเพราะทนฟังเสียงเห่าหอนของเจ้าหมาที่เอาแต่นั่งเฝ้าหลุมศพเจ้านาย ที่หอนอยู่เป็นเดือนไม่ไหวครับ ทั้งยังมีคนเคยเห็นเงาดำๆของผู้หญิงมานั่งลูบหัวสุนัขตัวนั้น ซึ่งทุกคนก็ต่างเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณของภรรยาคนแรกที่ถูกฆาตกรรมอย่างแน่นอนครับ และเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้หมู่บ้านแห่งนี้นั้นเกือบครึ่งกลายเป็นพื้นที่รกร้างไร้คนอาศัยครับ ต้นไม้เลยขึ้นปกคลุมสร้างความน่ากลัวมากยิ่งขึ้นครับจนไม่มีใครนั้นกล้าย่างกายเข้าไปในพื้นที่แห่งนี้ครับ และชาวบ้านนั้นยังล่ำลือกันอีกว่าแค่เดินผ่านหลังบ้านหลังนั้นก็จะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินไปเดินมาบริเวณรั้วบ้านไปจนถึงสวนหลังบ้านเหมือนกับเขานั้นยังใช้ชีวิตอยู่ตามปกติ จนมีคนคนหนึ่งนั้นเดินผ่านไปที่ไม่รู้ข่าวเรื่องนี้และ ไปพบกับผู้หญิงคนนั้นและถามผู้หญิงคนนั้นว่าทำไมเธออยู่แค่คนเดียว แต่ปรากฏว่าคนที่อยู่คนนั้นกลายเป็นภรรยาคนแรกที่เสียชีวิตไปแล้วจนผู้ชายคนนั้นมารู้ทีหลังและทำให้ขนลุกย้ายออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นเลยครับ จนไม่มีใครนั้นกล้าย่างเข้า จนไม่มีใครนั้นกล้าย่างกายเข้าไปในบริเวณนั้นเลยจนกลายเป็นพื้นที่รกร้างมาจนถึงในปัจจุบัน และเรื่องราวบ้านร้างทางภาคอีสานแห่งนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง TheBlackTime ด้วยนะครับสำหรับ อี พี หน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไรกดติดตามไว้ครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ